โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผม ในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาอยู่กับ Mobile Armor อีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยแกไปค้นใน e-wiki Fandom ข้อมูลผิดบานเบอร์มากเลย แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เกี่ยวข้องกับเรสเซตากับตัวเซตาสีขาวที่เราทำไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับ Mobile Armor อย่าง Geminus Geminus นั้นเป็น Mobile Armor ที่มีการปรากฏตัวอยู่ในบทกันดั้ม Evo ซึ่งก็คือเป็นคนละจักรวาลกับจักรวาลหลักนะครับ เครื่องนี้นั้นจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับตัวของเรสเซตาเกเซตาและไวเซตานั่นเอง การปรากฏตัวของเครื่องนี้นั้นไม่มีการบอกไทม์ไลน์อย่างชัดเจน เรารู้เพียงแค่ว่ามันมีการปรากฏตัวขึ้นหลังจากสงครามกิฟวอร์ในจักรวาลหลักไปแล้ว ซึ่งถ้าเอาตามไทม์ไลน์ของจักรวาลหลักก็คือต้องเป็น UC 88 นั่นเองครับ Geminus นั้นเป็น Mobile Armor ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากกองทัพทีทานแบบเดียวกันกับพวกไซโคกันดั้มแต่ว่าเครื่องนี้นั้นจะถูกพัฒนาขึ้นมาจากบริษัทที่ให้ความร่วมมือกับทีทาน นั่นก็คือบริษัทที่มีชื่อว่าจักระครับ จักระเป็นบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในจักรวาล UC หลักนะครับ ก็คือมีแค่จักรวาล EVO เท่านั้น แล้วก็จักระเนี่ยมันหมายถึงจักระพลังภายในที่เป็นศาสตร์จักระจริงๆนะครับ นั่นแหละคือชื่อของบริษัท โอ้โห มึงมาแบบระดับนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอเค ไปต่อกันดีกว่า Geminus นั้นถูกสร้างขึ้นมาจากทีทานและจักระ โดยให้เป็น Mobile Armor สำหรับ New Type ขับโดยเฉพาะครับ ซึ่งเครื่องนี้นั้นจำเป็นจะต้องใช้นักบินที่เป็น New Type จำนวนทั้งหมด 6 คนด้วยกัน ในตัวของบริษัทจักระจึงได้มีการพัฒนา New Type เทียมขึ้นมาหรือว่า Cyber New Type จำนวน 6 คนเช่นเดียวกัน เพื่อทำการขับเครื่องนี้ Geminus นั้นจะเป็น Mobile Armor ที่มีรูปร่างเป็นทรงพีระมิด โดยพีระมิดจะมีการแบ่งเป็นพีระมิดท่อนบนกับพีระมิดท่อนล่างนะครับ ตรงส่วนตรงกลางเนี่ยมันสามารถที่จะเปิดออกและมีอาวุธปืนอยู่ด้านใน พร้อมกับยังหมุนตัวของพีระมิดได้อีกด้วย Geminus นั้นก็คล้ายคลึงกับตัวของไซโคกันดั้มที่มีความสามารถในการเปลี่ยนร่างตนเองให้กลายเป็น Mobile Suit โดยขนาดของตัวเครื่องตามตัวของพล็อตเรื่องนั้นไม่ได้มีการพูดว่าขนาดเครื่องนั้นมีขนาดที่เท่าไหร่ และในตัวของนิตยสารข้อมูลเองก็ไม่ได้มีการระบุขนาดของตัวเครื่องไว้อย่างชัดเจน หรือก็คือไม่รู้ว่าตัวเครื่องนั้นมันมีขนาดเท่าไหร่กันแน่ โดยสรุปก็คือ Official นั้นไม่มีการยืนยันขนาดของตัว Mobile Armor ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูในแฟนดอมเนี่ยมันจะเขียนว่า 120 เมตร มึงเอา 120 เมตร มาจากจุดไหนวะ แล้วขนาด 120 เมตรเนี่ย มันขนาดเทียบเท่ากับตัวไซโคกันดั้ม3ตัวต่อกันเลยนะมึง ซึ่งถือว่าขนาดใหญ่มาก เอาตามหลักแล้วทีทานไม่น่าจะสร้างได้ แล้วก็ในจักรวาล UC Mobile Armor ที่มีขนาด 120 เมตรเหรอ เวอร์เกินไป นีโอจีอองยังอยู่ที่ขนาด 116 เมตรเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูในตัวของเนื้อเรื่องนะครับ การต่อสู้ของ Geminus กับตัวของเรเซต้าเนี่ย มันมีช่วงช็อตให้เทียบขนาดด้วย โดยขนาดพีระมิดท่อนบนนั้นมีขนาดที่เทียบเท่ากับตัวของเรเซต้าหรือก็คือขนาดอยู่ราวๆ 19-20 เมตรครับ แล้วถ้าไปบวกกับชิ้นส่วนพีระมิดท่อนล่างแล้วด้วยแล้วก็ตัวของเครื่องรวมกันแล้วก็น่าจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 40-50 เมตรเท่านั้น ซึ่งก็คือใกล้เคียงกับตัวของไซโคกันดั้มที่ทางทีทานเป็นผู้สร้างเหมือนกัน ต่อไปเรามาดูที่ระบบภายในของตัวเครื่องกันครับ อันดับแรกเลยก็คือระบบ Transformation System หรือว่าระบบเปลี่ยนร่างนั่นเอง จะเป็นการเปลี่ยนร่างจากพีระมิดให้กลายเป็น Mobile Suit ครับ แล้วการเปลี่ยนร่างนี้เนี่ยมันจะมีการแยกชิ้นส่วนท่อนบนกับชิ้นส่วนท่อนล่างออกจากกันนะครับ หรือก็คือมันอยากจะเปลี่ยนร่างแค่ชิ้นส่วนท่อนบนให้กลายเป็น Mobile Suit หรือว่าจะเปลี่ยนชิ้นส่วนท่อนล่างให้กลายเป็น Mobile Suit อย่างเดียวก็ทำได้นั่นเองครับ จะไม่ใช่การเปลี่ยนทั้งตัวพร้อมกันเหมือนกับตัวของไซโคกันดั้มนั่นเอง นั่นคืออันดับแรก ต่อไปอย่างที่ 2 ก็คือระบบ Psycho Mill System Psycho Mill System เนี่ยหลักๆ แล้วจะใช้ในการควบคุมอาวุธพื้นฐานอย่างเช่นพวก funnel เป็นหลักใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการใช้งาน Psycho Mill System ในการควบคุมทุกอย่างของตัวเครื่องเลย ตั้งแต่ระบบการขับเคลื่อนไปจนกระทั่งถึงระบบอาวุธ ทุกอย่างนั้นเป็นการใช้งาน Psycho Mill System ทั้งหมด เหมือนกับว่าเป็นการใช้งาน Psycho Frame ที่แค่คิดก็ขับหุ่นได้ แต่ว่านี่เนี่ยมันไม่ได้มีการใช้งาน Psycho Frame ไงครับ มันใช้คลื่นสมองไซโคมิลของตัวนักบินนิวไทในการควบคุมทุกอย่างของตัวเครื่องเลย มันเลยกลายเป็นว่านักบินเนี่ยจะได้รับภาระหนักในการควบคุม จึงจำเป็นจะต้องมีนักบิน 6 คนนั่นเอง ต่อไปอย่างที่ 3 การ hacking ครับ เครื่องนี้มีความสามารถในการ hacking ข้อมูลต่างๆ ได้ ถ้าเกิดว่าไปจับ Mobile Suit ตัวนั้นเอาไว้สามารถที่จะขโมยข้อมูลได้นั่นเอง และอย่างสุดท้ายอย่างที่ 4 ระบบขับเคลื่อนครับ ระบบขับเคลื่อนของ Mobile Armor เครื่องนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันกับระบบขับเคลื่อนของ Mobile Suit ทั่วไปนะครับ ถ้าเป็น Mobile Suit พื้นฐานทั่วไปแล้วก็คือการใช้งาน thruster ตามปกติถูกต้องไหม แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยการขับเคลื่อนของมันนั้นไม่มีส่วนไหนที่เป็น thruster อยู่เลย หรือคือมันไม่ได้ใช้ไอพ่นตามปกติแล้วอย่างแน่นอน แล้วเราจะเห็นแผงสีฟ้าที่มันเป็นแผงเรืองแสงใช่ไหมครับ นั่นแหละคือระบบขับเคลื่อนของมัน มันใช้อีแผงสีฟ้านั่นครับในการขับเคลื่อนหุ่นไปไหนมาไหนได้นั่นเอง ในจุดนี้เนี่ยสามารถที่จะคิดได้อยู่หลักๆ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือระบบไมนอสกี้ครับที่ใช้งานกันในยานรบนั่นเอง อย่างที่ 2 ก็คือตัวของไซโคมิลนั่นแหละ ก็คือใช้พลังไซโคมิลของนักบินนิวไทในการขับเคลื่อนหุ่นไปเลยตั้งแต่แรก ถ้าให้คิดโดยส่วนตัวก็น่าจะเป็นอย่างหลังนะครับ ก็คือการใช้งานไซโคมิลในการควบคุม ก็มันมีเหตุผลอยู่นะ อันหนึ่งก็คือระบบควบคุมของมันเป็นไซโคมิลทั้งเครื่องอยู่แล้ว อย่างที่ 2 ก็คือในตอนที่เข้าต่อสู้กับอามุโร่และชินมัสุนากะเนี่ยแม่งโคตรผิวผิวเกินเหตุ การเคลื่อนไหวของเครื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกับการเคลื่อนไหวผ่านทางระบบเลยครับ มันคือการเคลื่อนไหวแบบความคิดของไซโคมิลเลยแหละ ก็เลยกลายเป็นว่าน่าจะเป็นอย่างหลัง แต่อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดส่วนตัว และ Official ก็ไม่ได้มีการยืนยันในเรื่องนี้เอง ก็ผ่านไปเลยแล้วกัน ต่อไปเราจะมาพูดถึงระบบอาวุธกันครับ อาวุธแม่งนี่โอเวอร์อีกแล้วเหมือนกัน โอเค อาวุธตัวแรกเลยก็คือ Mega Beam Cannon ครับ อาวุธ Mega Beam Cannon เป็นอาวุธปืนที่มีการติดตั้งไว้ที่ส่วนพีระมิดด้านล่างที่เป็นยอดปลายของพีระมิดนะครับพีระมิดด้านล่างเนี่ยตัวของปลายนั้นมันจะเป็นการใช้งานปืน Mega Cannon โดยปืน Mega Cannon นี้อานุภาพร้ายแรงเป็นอย่างมาก เพราะสามารถที่จะยิงจากอวกาศลงมาสู่พื้นโลกได้ครับแม่งเวอร์และซึ่งอีกความสามารถในการยิงจากอวกาศลงพื้นโลกเนี่ยจะเห็นความสามารถนี้ในภาค Victory กันซะมากกว่า โอเคแหละเข้าใจนี่มันคือจักรวาล UC แยกเว้ยเครื่องนี้จะทำได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ระบบต่างๆมันก็โอเวอร์เกินเหตุของตัวปีมันอยู่แล้ว ต่อไปอาวุธที่ 2 Beam Cannon Beam Cannon นั้นจะเป็นอาวุธปืนที่มีการติดตั้งไว้ที่กึ่งกลางของตัวพีระมิดทั้ง 2 อันครับ โดยจะมีการติดตั้งอ้อมตัวเครื่องเอาไว้เลย โดยจะมีฝั่งละ 7 กระบอก รวมกันเป็น 28 กระบอก ในตอนที่เปลี่ยนร่างท่อนบนให้กลายเป็น Mobile Suit นั้น จะมีปืนเพิ่มขึ้นมาอีกจำนวน 20 กระบอก โดยจะเป็นส่วนด้านหน้าของตัวเครื่อง 10 กระบอก และส่วนด้านหลังของตัวเครื่องอีก 10 กระบอก รวมกันเป็นทั้งหมด 48 กระบอก ในจุดนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูในแฟนดอมมันจะเขียนว่า 38 กระบอก มันไม่ได้นับ 10 กระบอกที่อยู่ส่วนหลังครับ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยมันจะเขียนอยู่ในนิตยสารเลยว่ามีทั้งหมด 48 กระบอกอย่างชัดเจน ต่อไปจะเป็นอาวุธ beam gun Beam gun ของตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีการติดตั้งไว้ทั้งหมด 46 กระบอกครับ อีนี่เยอะกว่า ตัว beam gun ในตัวของเนื้อเรื่องไม่ได้มีการใช้งานนะครับ แต่ว่าในตัวของหนังสือเนี่ยได้มีการเขียนไว้ ซึ่งตัวของ beam gun นั้นจะเป็นอาวุธที่ติดตั้งไว้ที่ส่วนมุมของพีระมิด 1 มุมจะมีทั้งหมด 6 กระบอก แล้วมันมีอยู่ทั้งหมด 8 มุมด้วยกันครับ นับรวมพีระมิดส่วนบนกับส่วนล่างด้วยนะครับ รวมกันแล้วจะกลายเป็น 48 กระบอก ในตัวของมันเนี่ยยังมีการเพิ่มจำนวน beam gun ขึ้นมาอีก 16 กระบอกด้วยกัน โดยจะมีการติดตั้งไว้ที่ตัวของอาวุธบิดเจ้าตัวครับ โดยจะเป็นบิดรูปร่างมนุษย์ มีจำนวนทั้งหมด 8 ตัว 1 ตัวจะมี beam gun อยู่ 2 กระบอก รวมกันเป็น 64 กระบอก ในจุดนี้ก็จะอยู่ในตัวนิตยสารเช่นเดียวกัน ในแฟนดอมไม่มีการเขียนไว้ แล้วก็ตัวของอาวุธบิดนี้จะมีชื่อว่าฮัสเตอร์ซึ่งมีความเร็วความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือชั้นมาก เพราะว่านักบินนิวไทป์เป็นคนควบคุม ขณะที่ว่าชินมัสึนากะนั้นกินพวกนี้ไม่ลงเลยครับ คนที่สามารถสู้กับฮัสเตอร์ได้มีเพียงแค่อามุโร่คนเดียวเท่านั้นผ่านตัวของ beam gun กับฮัสเตอร์ไปนะครับ ต่อไปจะเป็นอาวุธบิดอีก 2 ชิ้น นั่นก็คือแขนทั้งสองข้างในร่าง Mobile Suit ครับ แขนทั้งสองข้างของตัวเครื่องนั้นสามารถที่จะถอดออกมาให้กลายเป็นอาวุธบิดในการโจมตีได้ด้วยนั่นเอง รวมกันแล้วก็จะกลายเป็นบิดทั้งหมด 10 ชิ้นครับ ก็จะหมดลงแล้วกับตัวข้อมูลของตัวเครื่องเนาะ เราไปต่อกันที่ตัวของเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องนั้นจะเริ่มมาจากที่ว่ามี Mobile Armor ลึกลับบุกเข้าโจมตีเอลโก โดยมีเป้าหมายที่จะทำลายฐานเอลโก้ที่อยู่บนโลก1ฐาน โดยฐานนั้นจะเป็นฐานวิจัย Mobile Suit ของเอลโก้นั่นเองครับ เป้าหมายของมันจริงๆแล้วไม่ใช่การโจมตีเอลโก้แต่ว่าโจมตีผู้ที่ให้ความร่วมมือกับเอลโก้ในการพัฒนา Mobile Suit อยู่ที่ฐานนั้น นั่นก็คือบริษัทจักระนั่นเองครับ บริษัทจักระที่อยู่กับทีทานนั้นได้แปรพักไปอยู่กับเอลโก้เลยต้องการที่จะล้างแค้นจักระเป็นการส่วนตัว เลยได้ใช้ Mobile Armor เครื่องนี้ในการจู่โจม โดยจะมีนักบินเป็นนิวไทเทียมทั้งหมด 6 คน แล้วนักบินนิวไทนี้ในตัวของเนื้อเรื่องนั้นเป็นพระนะครับ เป็นพระที่อยู่กับฝ่ายทีทานนั่นเอง พระอีกแล้วเหรอ Thunderbolt ก็มีพระ ภาคนี้ก็มีพระเช่นเดียวกัน แถมพระอัปเกรดด้วยพระนิวไท ในตอนที่ Geminus บุกโจมตีก่อนจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกนั้นทางเอลโก้ได้มีการส่ง Mobile Suit 3 ตัวออกไปรับมือ คนที่ไปถึงก่อนก็คืออามุโร่กับชินมัตสึนากะที่เป็นไวท์เซต้ากับบัสเตอร์เซต้าได้ทำการต่อสู้กันแต่ว่า Mobile Armor เครื่องนี้นั้นมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้ด้วยซ้ำต่อให้เป็นอามุโร่ก็ตามจนกระทั่งเรสเซต้านั้นได้เข้ามาสมทบ แต่กลายเป็นว่าเรสเซต้านั้นถูกจับเอาไว้และถูกแฮ็กข้อมูลทำให้ที่ตั้งของฐานทัพนั้นถูกเปิดเผยเลยกลายเป็นว่าฐานทัพนั้นถูกโจมตีจากชั้นบรรยากาศลงมาสู่โลกด้วยปืนใหญ่เมกานั่นเองครับอามุโร่ต้องการจะช่วยนักบินเลสเซต้าออกมาจึงบุกเข้าโจมตี Geminus แล้วก็ได้กำจัดอาวุธบิด 8 ชิ้นลงไป หลังจากนั้นไม่นานฐานทัพก็ได้มีการยิงปืนใหญ่มาเพื่อกำจัด Geminus แต่ก็ไม่โดนเลยสักนัดเดียวแต่เกือบจะโดนอามุโร่ตายหาซะอย่างนั้นอามุโร่กูต้องมาหลบลูกปืนทีมตัวเอง Geminus เห็นจังหวะที่อโมโรกำลังหลบลูกปืนทีมตัวเองอยู่นั้นได้ปล่อยอาวุธบิดแขนไปใส่อโมโรทำให้อโมโรนั้นไม่สามารถที่จะขยับไปไหนมาไหนได้จนกระทั่งเรสเซต้านั้นได้หลุดจากการควบคุมทำให้เครื่องนี้นั้นถูกเรสเซต้ากำจัดลงไปและเศษซากของตัวมันก็ตกลงสู่โลกโดยตกไปที่ฐานทัพนั่นเองครับในจุดนี้ไม่รู้ว่าฐานทัพเป็นตายร้ายดียังไงเพราะเนื้อหามันก็จะจบลงแบบนี้โอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ในครั้งหน้าค่อยมาอยู่กับตัวละครอย่างเรเซต้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。